วันนี้นะครับผมจะมา เล่นเกมนี้เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ cut a tree เนี่ย ว่าผมไม่มีอะไรจะทำ ในเกมเก้าสิบเก้าคืนผมก็ไม่มีอะไรจะทำแล้วครับ ผมก็เลยลองมาเล่นเกมนี้ดู มีตั้งสองคลิปแล้วอะตอนนี้ ท่านผู้ชมครับตอนนี้มีสองคลิปแล้วนะ ตัดไปป๊อแปะป๊อแปะ แต่สิบเอ็ดล้านเลยเหรอ ทำไมมันเยอะจัง ท่านผู้ชมมันเยอะมากเลยผมไม่เอาละ แปดสิบเอ็ดล้าน นี่กี่นาทีก็ไม่รู้เนี่ย แปดสิบเอ็ดล้าน เนี่ยเปิดเปิดมาอันนี้เลยเปิดมา มันมีแต่ค้อนใช่ไหมเนี่ยมันมีแต่ค้อน ผมทิ้งไปผมทิ้ง ผมทิ้ง ทิ้ง เปิดมาสักหน่อย ที่เหลือผมก็ทิ้งไปทิ้งทิ้ง ทิ้งไปแล้วก็เปิดอันนี้ปุ่ม เป็นของโซนไหนอะ ทิ้งไปเลยสองอัน กลับมาแล้ว เฮ้ยมีอันแรงกว่าแล้วเหรอ หนึ่ง million ตอนนี้หนึ่ง million จะล็อกเอาไว้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปซื้อของฮาโลวีน แล้วก็ damage มันก็แรงกว่าอยู่แล้วอะร้อยเปอร์เซ็นต์อะท่านผู้ชม ร้อยเปอร์หรือ ร้อยเปอร์เลยแน่นอนท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าร้อยเปอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ตัดเลยตัดเลยตัดตัด ตัดได้เลย ชิวๆเลยนะ damage มัน <laughs> damage แรงมากหนึ่งพันล้าน อันนี้แรงจริง ตัดได้ตั้งสองต้นนะท่านผู้ชม ตัดไปผมยังใช้ยาอยู่ด้วยตอนนี้ ผมตัดสองต้นเลยตัดสามต้นท่านผู้ชม ผมมาฟาร์ม ผมมาฟาร์มตังที่นี่ ต้น candy เยอะมากผมจะล้างป่าให้หมดเลย จะล้างต้น candy ให้หมดป่า มาเลยต้น candy สองต้นหวานใจยับเลยหวานใจยับ ฉับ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 ไป เฮ้ยต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ ตัดไปตัดไป มันมีไอ้ต้นอันนั้นด้วยนะครับที่มันจะเป็นต้นแบบนั้นอะ ต้นอะไรนี่แหละท่านผู้ชม ผมตัดไป มันมีไอ้ต้นนั้นนะครับ ที่มันจะเป็นต้นอะไรนี่แหละ แต่มันโหดอยู่นะท่านผู้ชมได้แบบหนึ่งหมื่นเพชรอะ ได้ตั้งหนึ่งไม่สิหนึ่งหมื่น candy อะโคตรเยอะ ที่มันจะเป็นต้นแบบต้นฮาโลวีนอะไม่ใช่ต้น candy นะครับ เป็นต้นฮาโลวีน แต่มันตีนานอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ได้มาสิบ อันนี้อีกหก ตัดเปาะแปะเปาะแปะ ตัดตัดตัดให้หมด <laughs> ว่าตัด ตัดไม้ เอ้า ขึ้นมาใหม่เลยเหรอ ก็ตัดใหม่สิครับ อันนี้ก็เสร็จโจรน่ะ อีกสิบเอ็ดเวล อีกสิบเอ็ดเดย์ก็จะหายไปแล้ว แล้วทำไมผมได้สามต้น ผมตัดต้นเดียวผมได้สาม ว่าใต้นั้นมันมีสามต้น ผมห่างกันขนาดนี้ผมตัดได้ไงเนี่ย ต้องตัดต้นนี้ก่อน ได้แล้วผมก็ตัดต้นนี้ต่อ ตัดไม่พัก ตัดไม่พัก เพราะว่าผมต้องการต้นแคนดี้ ยาหมดแล้วกันผู้ชม ยาผมหมดแล้ว เจออีกต้นหนึ่งต้นนั้นจมดินด้วยคุณผู้ชม เจอต้นหนึ่งจมดิน ผมตัดมาผมไปตัดต้นจมดิน ผมฟาร์ม ผมตีแทบไม่โดนเลยนะ มันจมดินนะท่านผู้ชมดู ต้นมันจมดินหายไปแล้วเนี่ย นี่เพิ่งออกมา เจออีกต้นหนึ่งซ่อนอยู่หลังต้นไม้ นี่ไง เจอแล้ว ก็ผมเจออีกต้นหนึ่งโดโดอยู่ กับอีกต้นหนึ่งตรงนู่น แล้วก็อีกต้นหนึ่งไกลๆตรงนู้น ท่านผู้ชมผมไม่รู้จะเห็นไหมนะ ผมตีไปเลย ตีไปแตกโป๊ะ ผมเห็นต้นนี้แล้วก็ตรงนู้นอยู่ แอบๆอยู่ ต้องมาฟาร์มตรงนี้ ผมเห็นสองต้นนั้นแล้วก็อีกต้นหนึ่งอยู่นู่นน่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมอยู่หลังต้นเนี้ย เดี๋ยวตอนมันพังท่านผู้ชมจะเห็น นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเรืองแสงอยู่ นั่นน่ะนั่นน่ะมันก็เรืองแสงทุกต้นหรือเปล่า เรืองแสงทุกต้นน่ะ ผมเห็นสองต้นเนี่ย นักฟาร์มต้นไม้ตัวจริง ตัดให้หมด ตัดให้หมด ตัดเปาะแปะเปาะแปะ ผมมาแล้ว เปาะ เอ้ย เปาะมา อืม ตี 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 เปาะแปะเปาะแปะเดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าอัดมากี่นาทีผมต้องเช็คตลอดนะครับท่านผู้ชมไอ้ตรงนี้ผมต้องเช็คตลอดท่านผู้ชมดูนี่สิยังเหลือตั้งต้นนึงอะถ้าเกิดผมไม่ตัดผมจะโคตรเสียดายโอเคสิบ สิบ billion ผมตีต้นนี้ไม่เข้าท่านผู้ชมคิดดูมันต้อง damage แรงขนาดไหนมันถึงจะตีเข้าอะท่านผู้ชมวันนี้สิบ billion ยังตีไม่เข้านะเนี่ยเรายังผ่านโซนนี้ไปไม่ได้เดี๋ยวผมจะออกไปก่อนผมจะออกมาก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะทิ้งกล่องไปให้เหลือกล่องสุดท้ายเลยนี่กล่องนี้เลยอ๋อลืมไปเปิดไม่ได้นี่เสียดายไม่เป็นไรหรอกโอ้ยอีกกล่องนี้กล่องทองของโลกหนึ่งยังหลายชั่วโมงผมอยากให้แบบไปโลกไหนแล้วกล่องมันเปลี่ยนได้ดีๆเลยระเบิดธรรมดาเนี่ยนะมีแค่เนี้ยที่รีมาเหรอท่านผู้ชมผมดวงซวยมากเลยนะเนี่ยมีแค่นี้ที่รีมาเนี่ยผมจะอัปเกรด damage อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดเลยอัปเกรด damage คูณสองกลายเป็นสอง billion ตอนเริ่มเฮ้ยก็ดีอยู่นะท่านผู้ชมสอง billion ผมมาตัดต้น candy รอเลยแล้วกัน candy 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 ตัดต้น candy ตัดไปตัดไปแตกไปผมเจอต้น candy จมดินท่านผู้ชมต้น candy จมดินนี่แหละ bug ที่ผมบอก bug ที่ผมบอกว่ามันชอบจมดินนี่แหละ bug นี้แหละต้นไม้จมดินเหลือแค่ candy เฮ้ย candy drop candy drop เอ้าได้แล้วต้นหายดีท่านผู้ชมผมเจออีกต้นหนึ่งแอบอยู่ที่จริงผมน่าจะต้องฟาร์มที่โซนธรรมดานะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมาฟาร์มที่โซนนี้เพราะว่ามันได้ damage เยอะดีท่านผู้ชมนี่ดูสิอัปเกรดเวลโคตรไวตัดได้ละโอเคผมเดินมาเดินไปเลยเดินไปตรงนู้นน่ะตัดไม้ให้หมดตัดให้หมดแล้วทำไมผมมี damage สิบสี่ billion ผมยังตีต้นนี้ไม่เข้าอีกเหรอต้นนี้มันทำมาจากอะไรเนี่ยมันทำมาจากยางเหรอ <laughs> มันทำมาจากยางต้นยางไม่เชิญต้นยาง ต้นยางท่านผู้ชมต้นยาง เขาเรียกกันว่าต้นยาง <laughs> ถ้าเกิดมันเหนียวขนาดนี้ ต้องเรียกว่าต้นยางอะไรก็ได้ ท่านผู้ชมมันชื่อว่าต้นยาง ตัดต้นนี้เสร็จแล้วผมก็จะออกเลย แล้วผมไม่ได้ candy ด้วย ผมต้องการ candy ที่มันเป็นไอ้ต้นนั้นน่ะ ต้นของ แม่มดอ่ะ เราจะไปฟาร์มโลกหนึ่งเลย เพราะว่าโลกหนึ่งฟาร์มง่าย โอ้มาแล้ว เฮ้ย ต้น candy ต้นแรก ต้นที่หนึ่ง ตัดไป เสร็จแล้ว ได้ candy สาม มาแล้ว โอ้ย candy โลกหนึ่งนี่มันอยู่กันใกล้กันเหลือเกินนะ เฮ้ย เจอตั้งสองต้นอะ ไอ้ต้นนี้ต้นใหญ่อาจจะได้เยอะก็ได้ มันอาจจะมีโอกาสได้เยอะก็ได้ ใครจะไปรู้ ผมตัดไป ต้นแรกตัดเสร็จแล้ว เหลือแค่ต้นที่สองตัดเสร็จแล้ว ก็ได้สิบสี่ น้อยเหมือนเดิมอะ ท่านผู้ชมดูนี่สิ ผมสามารถไปตรงกลางได้แบบชิวๆเลย ได้แบบ โอ้ย ตรงกลางเยอะนะท่านผู้ชม ตรงกลางเยอะมาก ผมตัดเข้ามาเลย ตัดป๊อเป๊ะ ป๊อเป๊ะเข้ามาเลย เฮ้ย เยอะอยู่นะท่านผู้ชม ตรงกลางอะ ตรงกลางท่านผู้ชมดูสิ เยอะมาก เยอะโคตรๆเลย ผมตัดไป โอเค เดี๋ยวผมเช็คก่อน ผมต้องเช็คตลอดนะครับท่านผู้ชม ผมต้องเช็คเวลาตลอด อัดไป อืม ตัด ตัดไป คนอื่นน่าจะงงมากอะ เฮ้ย เฮ้ยโย่ ตัดก็ไปได้ไงอะ ต้นโหดจะตาย อือหือ ตัดรอบเดียวหายเลย ตัดรอบเดียวหาย ท่านผู้ชม ดาบนี้มันดาบของโลกสามอะ แต่เรามาฟาร์มโลกหนึ่ง โลกหนึ่งฟาร์มง่ายกว่า โลกสามอีกนะท่านผู้ชม ตัดไป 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 เวลสิบห้า เวลสิบหกสามารถเปิดกล่องยักษ์ได้ เพื่ออะไรเนี่ย เวลสิบหกเนี่ยนะ ผมอยากรู้อะว่าตีศูนย์มันแบบ มันกล่องแดงมันมีแค่ตีศูนย์หรือเปล่าเนี่ย กล่องแดงโลกแรกผมเห็นแค่ตีศูนย์ น่าจะมีแค่ตีศูนย์นะครับท่านผู้ชม ว่ากล่องทองมันมีโอกาสเปิดได้ของสีแดง แล้วผมเปิดได้แต่ตีศูนย์ ต้นนี้มันมีคนเคยมาตัดเอาไว้แล้ว เป็นอารยธรรม จะตัด ตัดต่อ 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 ผมตัดต่อ คิดตัดเสร็จละ ตัดต่อเสร็จละ อันนี้คนละตัดต่อนะ ตัดต่อที่แบบคนอื่นตัดเสร็จแล้วอะแต่เหนื่อยอะไปพักแล้วก็อีกคนนึงมาตัดต่อ ไม่ใช่ตัดต่อนั่นบ่ใช่บ่ใช่บ่ใช่ นี่เดี๋ยวตัดไปเลย ตัดไปเลย ตัดไป ตัดไป คอมเมนต์ผมมีแต่คนมี YouTube อะท่านผู้ชม คอมเมนต์ผมอะมีแต่คนมี YouTube อะ ไม่แบบมีแต่คนมีช่องของตัวเองทั้งนั้นอะ แล้วก็มีคลิปด้วยนะประเด็น ประเด็นก็คือมีคลิปด้วย มีคลิปไอไดโนเสาร์เต้นด้วยอะ ไอคลิปตื้อตื้อดืดอะ เอ้า ต้นไม้หายต่อหน้าต่อตาเลยท่านผู้ชมก็เห็นใช่ไหมครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ท่านผู้ชมก็เห็นใช่ไหมต้นไม้หายไปต่อหน้าต่อตา นี่ต้นแคนดี้มันมีโอกาสหายด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดดวงไม่ดีอย่ามาหาเล่นนะ ไม่งั้นต้นไม้หายหมดแน่บอกเลย ไม่หมายถึงต้นแคนดี้อะหายหมดแน่นอน ได้สอง ทำไมมันขี้งกจังเลย คนสร้างเกมโคตรขี้งกอะ ขอสักสิบเอ็ดได้ไหม ต้นใหญ่ ให้เพิ่มก็ไม่ได้ ไอ้ต้นใหญ่เนี่ย มันสูงสุดมันก็ได้แค่สิบเหมือนเดิมอ่ะท่านผู้ชม ผมมีทั้งหมดสี่เก้าเก้าแล้ว เดี๋ยวผมตัดต้นนี้เสร็จผมจะไปสุ่มเลย ผมจะได้ของดีหรือ กระเรือกระเรือ เขาเรียกว่ากระเรือ หรือว่าผมจะได้กระเรือ ไปดูกัน ไปดูกันว่าผมจะสุ่มได้ดีหรือจะได้กระเรือ ท่านผู้ชมไปดูกัน เดี๋ยวผมต้องทิ้งกล่องธรรมดาก่อน ผมทิ้งไป ทิ้งไป ทิ้ง ทิ้ง ไว้ไปหรอกกล่องทองกาก ผมมาตรงนี้ แล้วผมก็ทำการ ไม่ใช่สุ่มอันนี้ สุ่มอันนี้ ผมสุ่มมาเลยหนึ่งรอบ ท่านผู้ชมขอให้นันดีๆด้วยเถอะสาธุ สาธุ สาธุ ปุ่ม ดาบไฟระดับมหากาพย์ กากที่สุด แต่โหดกว่าอันนี้ สวมใส่แล้ว ขอดูหน่อยว่าโหดแค่ไหน แค่เนี้ย หนึ่งจุดสี่หก หนึ่งจุดสี่หก แค่เนี้ย หนึ่งจุดสี่หก หนึ่งจุดสี่หก อันนี้เริ่มมาเท่าไหร่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง แค่เนี้ย แค่เนี้ย มีดีขึ้นแค่เนี้ย ปิดคลิปเลยดวงซวย